นี่นะฮะ เดี๋ยวจะถ่ายคู่กับของขวัญทุกอันเลยนะครับ ใครที่ส่งมาก็เตรียมแคปเอาไว้เลยนะ แกงหม้อใหญ่อร่อยจนจับบัตรคิว Happy Birthday คนดีของเฮีย นี่ว่าแล้ว ไหน เฮีย เฮียครับ เฮียทำเป็นไหมครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวขอเข้าบทปอร์เช่แป๊บนึงนะครับ เฮีย ทำเป็นไหมเนี่ย ผมสอนไม่รู้กี่รอบแล้วว่าไอ้กดเข้าไลฟ์เนี่ยมันกดไม่ยาก เฮียแค่กดเข้าไปนะครับ แล้วก็แบบกดว่าขอจอย คำเชิญด้วยแค่นี้เองไม่เห็นจะยากเลย เฮียทำได้ยังอะ เอางี้ ในเมื่อเฮียทำไม่เป็นเดี๋ยวผมทำเอง เฮียอยู่เฉยๆนะ เฮียอยู่เฉยๆนะครับ
โอ้ยกู
นี่อ่ะเฮียผมส่งคำขอไปแล้วเฮียกดเลยครับ เนี่ยผมส่งคำขอไปแล้วเฮียเห็นป่ะเนี่ย เออ เฮีย ไม่ครับ หน้าผม
อะไร
<laughs>
เฮ้ย Happy birthday นะ
ตอนที่เมื่อกี้ตอนที่พี่หยกบอกว่า เดี๋ยวจะมีคนมาเซอร์ไพรส์นะว่าแต่ว่าตอนนี้เขาทำไม่เป็นนะครับ ก็คือทายเลยทายออกเลยว่าใคร
Low-tech ขอโทษที
<laughs>
Happy birthday มีความสุขมากๆแล้วก็มี gummy bear ด้วย
เออมี gummy bear นี่มีสองอัน เฮียอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ในใจมึงเสมอ
เอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวว่ะ
<laughs> เฮียคิดถึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเพิ่งเจอเมื่อกี้มึงนี่นะ หลอกลวงเลย
เฮียกลับบ้านเหรอครับเนี่ย
ไปทำธุระหน่อยครับ
อ๋อ <laughs> อย่างฮาแล้วคือเมื่อกี้เฮียเปิดดูใน Google เหรอครับ
ทำไมเหรอ
วิธีการแบบไลฟ์
ดูอะไรใน Google ไม่รู้อ่ะมันมีคน request มาแล้วก็กดรับจริงๆทำไม่ค่อยเป็นนะแม่ง low-tech มากเลย
อ๋อ <laughs> ก็เมื่อกี้พอพี่หยกบอกว่ามีคนจะไลฟ์ด้วยแต่เขายังทำไม่เป็นก็รู้เลยว่าอ๋ออโปนี่เอง
อ๋อ ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
<laughs> ฮะ ขอไม่บอกได้ไหมอะ
ปีนี้อายุ25นี่ใช่ป่ะ
อะไรนะ
ปีนี้เพิ่งอายุ25ใช่ป่ะ
ไม่ปีนี้อายุประมาณ20
อ๋อนึกว่า18
ใช่18ลืม18ฮะ18
ขอให้มีความสุขมากๆนะ
นี่ไปไหนอ่ะ
อะไรนะ
ครับผม ไปไหนเนี่ย
บางเรื่องไม่ต้องรู้หรอกล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
<laughs> อ๋อ ด่าละ นะครับได้เฮียได้ครับ
ได้สวัสดีแฟนๆทุกคนนะครับแล้วก็ Happy Birthday รอบขอมีความสุขมาก
ครับผมขอบคุณมากเลย
ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
รักนะครับ <laughs> บ๊ายบาย